สาธุแม่มาส่งหางไม้ให้บ่าวแก้วและให้อยู่ดีมีแฮงและบ่ให้เจ็บให้ไข้
โดย
ให้โชคให้อยู่ดีมีแฮงให้มีกินมีใช้
โดย
แล้วผู้ที่เจ็ดหม้อหกหม้อโดย
สามมื้อเป็นทิศเนาะว่าซั่นซะ
โดยขอขอบใจ
โดย ขอบใจเด้อแม่เด้อขอให้เจ้าอยู่ดีมีแรงเด้อสุขภาพแข็งเข้มแข็ง
สาธุ เฮ็ดตอนมาไป
อย่าเจ็บอย่าจนเด้อซอยเจ้าอยู่บ่
ขุดอยู่
เอ้าทางนี้บ่นี่
บ่น้องกลเมื่อกี้นี่
คนอีก
โดย
จะขุดผิดบ่
โดย
แม่นนำบ่าวสิไปหาน้องสร้างเด้อบัดนี้เด้อ
โดย โดย
อ้าว
โดยขอมกขอบใจนะบ่าวหลายๆเด้อขอให้สุขภาพแข็งแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อขอให้เจ้าร่ำเจ้ารวยเด้อ
โดย โดย โดย
ความปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อ
โดย สบายดีเด้อ
สบายดี
โดย เฮ็ดหยัง
ขุดลัก
คูลักหัว
โดย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห อืม ขุดแต่ดนแล้วบ่
โดย แต่ยังบ่ทนกันเลย
ขุดผู้เดียวเลย
โดย
อืม โอ้ยพี่น้องเอ้ยคนขยันนี่นี่นะพี่น้องเอ้ย อืมสาวกิ๊กว่าซั่น ไผตัดละขั่วมาให้
พ่อน้องบ่หันน้องเขา ภาษาน้องบ่หานเขาดี เดี๋ยวเพิ่นตัดมาให้น้องบ่หานเขา
ฮะ ตัดอยู่ ภาษาผู้
โดย
เขาไปตัดอยู่ในมาเลย
โดยและน้องบ่หานเข้ากัน
โอ้ ลาวประทานเข้าเนาะ
โดย
โดยสบายดี อืม เอาเอาเอา เมื่อยบ่
โดย
<laughs> อดเอาอดเอา
โดย
อ่า คือบ่เฮ็ดจำพุ่นเลยบ่ คือบ่เฮ็ดจำมาเลย
น้องว่ามันกว้างโพด
กวางแล้วบ่ส่ำนี้นะ
โดยกว้างแล้วสำหรับ
อืม ไปเอารถนะบ้ามาอันน่ะแก่ไม้อีบ่
บ่ของเอื้อยเด้ลงไปเอา
อวยเอื้อยบ่จึบจึบ กะว่าเจ้าสิเฮ็ดนี่จักมื้อแล้ว
สองมื้อ
สองมื้อ
โดยถ้าน้องมีไม้
มาสิขุดเจ้าไปเอาหลักมาใส่เด้อ
โดยเด้อหน้าตา
ได้ได้บ่เป็นหยังไปโลดโอ้ยพี่น้องเอ้ย
บ่จักแล้วพยาบ่แม่นมาขอเขา
บ่คุ้นเลิกปานใดก็ได้
แม่มาขอเขา
โดยโดย น้องเพิ่นขยันพี่น้องเอ้ยรู้จักเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานว่าซั่นเจ้าสิอ้อมไปพุ่นเลยบ่
โดยน้องอีออมนำเลย
อ้อมน้ำบาดาลเลย
โดยเลยน้องก็เฮ็ดทางออกไป
โดยโดยได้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 
วงใน เด้อ
เลย
สาธุแม่มาส่งหางไม้ให้บ่าวแก้วและให้อยู่ดีมีแฮงและบ่ให้เจ็บให้ไข้ให้โชคให้อยู่ดีมีแฮงให้มีกินมีใช้แล้วพอดีเจ็ดหม้อหกหม้อ
โดย โดย หกหม้อ
หกหม้อแล้ว
จะเอาหยังมาให้ค่อย
หางไม้ว่ากระเพาะหั่นเด้
หากไม้
เออ
โอ
โดย้
พี่น้องเอ้ย
หางไม้กระเพาะแม่หมอลำเลยหามาให้บ่าวแก้ว
โดยโดย
แล้วเจ้าเฮ็ดหกหม้อคอยผ่าเลยเด้
หกหม้อบ่
โดย
อืมยาดีกระเพาะพี่น้องเอ้ยยาพื้นเมืองว่าซั่นอืม
และแม่หามาให้และให้เจ้าคาล้ำนั่น
ทาง แม่หมอลำเอามาให้เนาะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเบาแก้วก็เป็นกระเพาะแน่เนาะ
และให้
อืม
บ่าวแก้วนั่นคาล้ำเจ้ากรเครื่องดองกับเบียร์นะให้คาล้ำเจ้ากร
โดยโดยสิอดได้บ่น้อ
แม่คาล้ำ <laughs> กับชมพัก
<laughs> ขะลำจักมื้อนี่
ชมพักชมมีกับแม่ฮะสักสองสามมื้อบุแล้วแม่จังให้กิน
สองสามมื้อเป็นทิศเนาะว่าซั่นซะ
โดย โดยขอขอบใจ
โดย ขอบใจเด้อแม่เด้อขอให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงเด้อสุขภาพแข็งเข้มแข็ง
สาธุ เฮ็ดตอนมันป่าเฮ็ด
อย่าเจ็บอย่าจนเด้อ
มันเขาปันเบามันเงินมันคำสาธุให้บ่าวแก้วก็อยู่ดีมีแรง
โดย โดยโดยโดยขอบใจหลายๆแม่โดยโดย
มีความสุขความเจริญ
โดย โอ้ยพี่น้องเอ้ยแม่หมอลำใจดีเนาะอ่าศอกหักอ่าเปลือกไม้ว่าซั่นมาให้เบาแก้วอ่าเพิ่นว่าเบาแก้วว่าอันเจ็บกระเพาะว่าซั่นแล้วก็เพิ่นก็ซอกอ่าหากไม้มาให้เลยพี่น้องเอ้ยทันทีพี่น้อง
โดย โดย
ก็ขอบอกขอบใจเพิ่นหลายๆพี่น้องเอ้ย
โดยอยู่ดีมีแรง
อ่าที่มามีเมตตาปัวเบาแก้วต่อ
สุขภาพแข็งแรง
<laughs> ว่าซั่น
จ้า
แล้วก็แม่ก็ขออยู่ดีมีแฮงว่าซั่นเด้อแม่เด้อขอบใจหลายๆ
จ้า จ้า
อืมอายุมั่นขวัญยืน
โดย
โดยโดยอื
ใส่บ่รถเจ้าหันผู้ดีลืม
ม โดยโดยโดย
เมื่อต้มก็ใบผาดใบขมลูกน้ำ
โดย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 ขอบใจหลายๆ
โดย
โดยอืมพ่อแม่อ่ะวางไว้ก่อนโดยโดยขอบใจหลายๆมีแต่ว่าอ่าแต่งค่ายยังมีแต่ว่ากินแล้วเนาะจึงว่ากันเนาะโดยโดยโดย โดยอืมพี่น้องเอ้ยทางแม่หมอลำเพิ่นก็อ่าใจดีว่าซั่นเนาะเอาหากไม้หรือว่าเปลือกไม้มาให้บ่าวแก้วอ่ายาดีปัวกระเพาะว่าซั่นเนาะพี่น้องเอ้ยแล้วก็ทางน้องกิ๊กนี่ก็อ่าขุดลักหัวงมเงียบเงียบอยู่พี่น้องเอ้ยก็ได้อืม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 เอาเอาสู้ๆอืมอืมอืมหนาวบ่มื้อนี้นะ
หนาวอยู่
อืมได้สุดใหม่แล้วบัดนี้
โดย
เข้าดงเห็นบ่ได้สุดใหม่
โดยน้องเอาเงินตัวที่บาบีเพื่อนให้มื้อวานน้องก็ไปซื้อแล้วน้องก็เอาไว้ซื้อข้าวนำแหน่
โดย
แม่บอกก็ไปซื้อ
เพิ่นให้เท่าใดลูก
เงินที่เหลือทางน้ำสองล้านสามแสน
สองล้านสามแสนว่าซั่น
โดย
โอ
แล้วน้องก็เอาไว้ซื้อข้าวแหน่แม่บอกก็ไปซื้อเอาซะ
้ โดยโดย
เจ้าบ่มีชุดนุ่งแม่น้องบอก
โดยสุดเท่าใดเจ้าซื้อนี่
แสนปลาย
สุดแสนปลาย
โดยมัน
อืมโดยกึบ
เสียงน้องจนว่อง
<laughs> บ้อง
ช่วยนี่เด้อ
โดยโดยอ้าวอ้าวอ้าวอืมบ่าวบี้อยู่ดนบ่กี้นี่
โดยโดนเตอร์เพิ่นก็คุรักช่วยน้อง
คุณลักซอย
โดยเพิ่นก็คุรักช่วยน้องเมื่อกี้
โดยอ่าเดียวอืมบ่อยากได้บ่ผู้มาซอยเวียกเจ้า
ว่า
ฮะ
ว่า
ยังบ่อยากได้บ่
โดย
<laughs> อืมดีคือกัน <laughs>
โดย
อื
ในสกร
ม ใหญ่สะก่อน
โดย
ก็เดี๋ยวว่าอยากได้ก็อ้ายสิติดต่อให้
บ่
<laughs> อืมน้องเพิ่นว่ายังบ่อยากได้ใหญ่สะก่อนเดี๋ยวนี้อายุจักปีก็เจ้า
น้องก็บ่รู้
บ่ฮู้อายุตัวเอง
โดย
อ่าบ่ฮู้แหล้วตัวเองสิเฒ่าแล้วเนาะ
ยัง
<laughs> โดยโดยโดยน้าบ่าวหยอกเด้อ
โดยบ่เป็นหยัง
โดยอืมอืมพี่น้องเอ้ยน้องเพิ่นขยันตับตับตับเบิ่งน้าบ่าวยายรักให้เจ้าเด้อ
โดย
บ่าวบี้ก็ขุดซอยเจ้าอยู่บ่
ขุดอยู่
เอ้าทางนี้บ่นี่
บ่น้องกลเมื่อกี้นี่
คนอีก
โดย
จะขุดผิดบ่
โดย
อืมมาอ้ายสิขุดซอยเจ้านั่งนั่งนั่งก็ได้
โดย แทง
แข็งบ่
โดยเจ๊
โอ้แข็ง
โดย
หน้าดินอุ้ย
เป็นโพนเด้เบิ่งเดี๋ยวน้องเอาน้ำมาทองเจ๊เจ๊โตอีกแล้ว
โยแข็งอีหลีได้นี่เอ้ย
แทงเลยเจ้าก็คนใหม่
<laughs> อุ้ยอุ้ย
เย็นเด็ด
มันเป็นดินโพนมาน้ำไว้เนาะ
โดย
มาน้ำไว้โอ้
แทง
แข็งอีอันนี้
โดย
เจอบอนของแท้เด้อนี่
โดย
เอาผักนี่เจ้าคือบุคคลไปปลูกบนไม้
น้องยังบ่ทันได้กล
บ่ได้เลยปลูกบนดินแข็ง
บ่ขุดก็ได้เดี๋ยวมื้อหน้าน้องสิขุดเอา
ขุดทางไหน
ขุดทางที่
ขุดทางพุ่นบ่
โดยเฮียงตัวที่น้องขุดนั่นเด้
โดยโดยขุดทางใดต่อบัดนี้
นี่ทางทางที่
หึ
ขุดทางเป็นสิขุด
ขุดต่อพุ่นบ่
เฮียง โดย
อ้าวอ้าวขุดต่อนี่ก็ได้
น้องก็เป็นอาหลุดออกไว้
เอาบัดนี้เอายุยุมามา
แล้วบ่าวคนเรียกมัน
โคตรเลยดิเอาหนึ่งโล
เด็ดดิ
ได้แล้ว
อยู่บ่วิด
วิทย์อยู่ ยังบ่เอา เอา อืม พอแล้ว อืมเสียมมีสองดวงบ่บอกเนาะ
<laughs>
ทมทม ทึบทึบทึบ มื้ออื่นนี่ถือว่าสำเร็จบ่มื้ออื่น
โดยแม่น้องก็สิไปหาตัดไม้ฮาวมันมาใส่
มาเฮามาใส่บ่
โดย
ไปเฮาเอาตะนางมาออม
บ่มีเงินซื้อแล้วน้องก็ไว้ซื้อข้าว
แล้วเบาไปทั่วแล้ว
โดย
มานี่ก็ สามก็ออมแล้ว สามซุ่มนี่โอเคเลย ออมนี่ ยันเรืออีกสามซุ่ม สองก็บ่พอ
สิพาได้ลงหาแม่แทน
หืม
น้องสิพากันไป
แทกอีก
โดย ขุดโลดบ่งเนาะ
แทกกับพี่เราเลยนี่สองคู่เลย
ตัวนี้
อ้าวคือแทกเจิดแท้
เจ็ดบ่ เจ็ด
<laughs>
วันนี้เนาะ
แม่
โอเคบ่
โอเคอยู่
ได้แล้วบ่ได้
นี่ มอนะบ่าวนี่โอ้โอเคเอ้ย
โอเคเนาะ
แม่น
เลย
มาเอามา หลั อ้าว ต่อเลย
โดย ยายกับยายรักก็เด้อ
ทึบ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 นั่น โอ้ย
ว้าว
โอ้เรียนหนักไว้บ่
โดย แม่มันตอนละบา อึบ
นั่นแหละคือกลับ กำลังว่าสิ อืมอืมอืม ทุ่มมัน
โดย
เอามีแต่ว่าเท่านี้ละเด้ออ่าน้าบ่าวสิไปหาน้องอะนะ
โดย
น้องน้องหยังก่อ
น้องปีดบ่
บ่
น้องผู้ใดน้องสร้าง
แม่นน้าบ่าวสิไปหาน้องสร้างเด้อบัดนี้เด้อ
โดย โดย
อ้าว
โดยขอมอบขอบใจนะบ่าวหลายๆเด้อ ขอให้สุขภาพแข็งแรง
โดย
ความเจ็บบ่ให้ได้
โดย
ความไข้บ่ให้มีเด้อ ขอให้เจ้าร่ำเจ้ารวยเด้อ
โดย
ความปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อ
โดยขอบใจ
โดย
นะ อาน้องพี่น้องขออยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งเด้ออย่าเจ็บอย่าจนเด้อมื้อนี้บ่าวแก้วก็มาหาน้องกิ๊กคือเก่าเนาะพี่น้อง มา อ่าซอยน้องกิ๊กขุดลักครัวว่าซั่นกับพังนำ พังลักครัวนำเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเฮ็ดสวนผักว่าซั่นเนาะพี่น้องกว้างเติบว่า นี่ เพิ่นก็เฮ็ดอ่าอ้อมน้ำบาดาลเลยพี่น้องเอ้ยอ่าถือว่าแนวคิดเพิ่นก็อ่าไอเดียเพิ่นก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ เอาเขาอยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเด้ออ่า ไปใส่มาใส่ก็มีคนฮักคนแพงว่าซั่นบ่าวแก้วก็สิขอตัว เดินทางกลับก่อนพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ค่ำแล้วพี่น้องเนาะเอาขอคำครับ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ